เอ้ยทุกคน <laughs> เมื่อวานนี้ไม่ได้ไขเลยเดี๋ยวมาแก้ตัววันนี้กันนะครับคลิปนี้ก็เหมือนเดิม แค่ลงคนละวัน ก็มานะครับ เซตนี้เป็นเซตปืน S นะครับหรือว่าปืน ACE นั่นเองนะครับ ก็เป็นกระสุน BP เนาะธรรมดา ก็เป็นเจาะ4ธรรมดานี่แหละ โอ้ยก็หก หกฟอล ไอ้เหี้ย พี่เอ้ยเอาเงินไปลงฟอลเหอะถ้าพี่แต่งเงี้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย มาเกิดโอ้โหย <laughs> จุดเดียวเมื่อวานเลยทุกคน
An ore convoy ran into some hostiles blocking the road, and now the cargo is scattered all over.
มีคนว่ะ
If you get your hands on a special key,
ชิบ หายละ อุ้ย
head out there and see what turns up.
เฮีย ไอ้เฮียโดดไม่ขึ้นทุกคน เออ ปิดปิดปิด เฮียแล้วทุกคน เหมือนเขาจะอ้อมนะครับ เขาน่าจะปีนขึ้นมาหรือเปล่า โอ้ย มาแล้วมั้งเนี่ยวิ่งมาแล้วเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่ว่ะเขายังไม่มาด้วยอุ้ย โอ้นึกว่าอยู่ไหนไอ้เหี้ยดีเนี่ยเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเราไม่โดนยิงเขาแตกหนึ่งแล้วผมใครเลย อ่าฮะ ไอ้กูตกใจต้นไม้เหี้ยนึกว่าคน <laughs> กูก็ว่าห้องเหี้ยนี่มีคนได้ไง เหมือนเขาจะมีอีกประมาณ 2-3 คนนะครับ เอ้ยประมาณ1คน2คนเท่าผม กูว่าไม่ใช่ละ <laughs> มันมีตัวข้างหลังอะ AR เหรอเสียงอย่างรัวเลยทุกคน แล้วตะกี้คือเพื่อนโกหกเราได้ยิงป่ะนี่ เกลือครับ 80,000 นะเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ โอ้เราหัวแตกนะเพื่อนเอาเพื่อนตายเองด้วย อ๋อเพื่อนไอ้นี่นี่ <laughs> เพื่อนฟอลตายแล้วด้วย วิ่งไปโมเตลแตกเลย จ้ะเพื่อนเดี๋ยวนะสโมกกูไม่ได้มา เพื่อนรู้เหรอมันอยู่ไหนอะเพื่อนวิ่งหาเลยเหรอ อ๋อเพื่อนรู้อยู่บ้านนั้นโอ๊ย บอทหรือใครนี่บอท โอ้ยเฮียบอท นู่นเหรอเฮ้ยเฮียบอทแม่งยิงผมดำเลยด้วย ศพบอท อุ้ย ระเบิดมาหนึ่งลูก หัวแตก เพื่อนตายปะนี่ วิ บอกคนกัน ผมไม่รู้ว่ามีกี่คนนะดิ เดี๋ยวเราหามุมดีๆกัน อ๋อไม่ใช่สกาเอ้ยไม่ใช่มันใช่วิกเตอร์นี่หว่า เรา drop มานี่เลย เก็บแม่ง เป่าโง่ๆทุกคน หมวกโง่ๆโง่หมดเลย <laughs> อะไรวะ หมดละมั่ง แต่มันจะมีแค่2ตัวงั้นนะ ใช่เหรอ จ้ะเพื่อน วิ กูว่าแล้ว อยู่ไหนวะ ในบ้านเหรอ ผมว่าแล้วทุกคน ในบ้านชัวร์แหละผมว่า พื้นเขาละ ใครตายเอา เพื่อนเราตาย เรียบร้อยหมดทุกคน ผมว่าแล้วมันต้องไม่ใช่2ตัวไอ้เหี้ยแม่งเล่นซะเนียนเลย โอ้ ส่วนอะไรอะ โอ้แต่เพื่อนเราตายหมดอย่างนี้คุ้มไหมเนี่ย แล้วเพื่อนฟอร์มไม่อยู่ช่วยเลยทุกคนวิ่งไปนู่นเลยอะ M14 โอ้แต่งควยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> สไนที40,000แต่งดีกว่านี้หน่อยเถอะ จะได้รวยๆนะ เช็คไป เกือบเต็มป่ะ เอ้ยเกือบเต็มป่ะ เกือบเต็มหมดเลยอะทุกคน อ้าวอ๋อเพื่อนเรานี่มา อ้าวอย่างนี้ก็ได้ปืนเพื่อนดิ <laughs> ขอบคุณมากเพื่อน โอ้ย โหเพื่อนคนนี้ น้ำใจงามจริง ดีไม่ห่างเหินนะผมมาเลย <laughs> อุ้ยเพื่อนเอ้ยรักนะรักนะ ของดีทั้งนั้นเลย <laughs> นี่มันต้องอย่างนี้เพื่อนจริงตายแล้วต้องมีประโยชน์ทุกคน โอ้ยกระเป๋า28ช่อง เปิดเลยมาเอา ม้วนกัน ป้าม ลืมค้น แต่ขยายเลยตุ้ง แล้วก็ใส่เข้าไปตุ้ง ป้าม เปิดแล้วก็เอาของจำเป็นออกมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ป้าม จะมีอะไรไหมไม่มีเนาะ ปืนนี้เดี๋ยวเราเก็บกลับนะครับปืน AK เนี่ย ส่วนวิกเตอร์นี้ต้องถอด หู ก็ว่าทำไมแพง <laughs> วิกเตอร์แพงกว่าสไนอะเอ้ยแพงเท่ากันนี่ 40,000 ถอดมาให้หมด ของไป จะรวยไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้ออกก็ไม่รวยนะทุกคน เดี๋ยวเราดักตรงนี้กัน เหลือคนเดียวอ่ะทุกคน ผมว่าไอ้ตี้ที่มันยิงเพื่อนก่อห้าเรานี่เหลือครบอะชัวร์เลย บอดมาไม่หยุดเลยทุกคน <laughs> ก็ยิงตัวเดียวมาเป็นขโยงเลย โหสโคปพี่นี่ก็ นี่ยากเหมือนกันนะทุกคน ไม่ได้แล้วทุกคนเราต้องวิ่งแล้วล่ะ <laughs> เราออกนู่นอะ ถ้าเขาอยู่โมเตลจริงแล้วก็ไอ้นี่นะเนี่ย เอาไปทางนู้นดีกว่า แวะไหนไหมทุกคนโมเตล น่าเข้าไหมอุ้ย เฮียบัตรเอ้ยบัตรแม่งกำลังโอ้ยอย่ายิงข่าว อย่ายิงดำกูขอแค่นั้นพอ โอ้บอทเฮียอะไรนี่ทุกคนฟอร์เหรอ ฟอร์หรอเฟี้ยวมีกูคนเดียวหล่อจริงนะเนี่ยไอเฮียติด โอ้ยล่ะ โอ้ สะบัด ดูกูแวะโมเตล อุ้ยเกลื่อนเลยทุกคน เอเจก็นอนนี่ ใครยังอ่ะโอ้ยยัดแม่เอ้ยขวาน ไอสัตว์ ยิ่งกว่าน้ำเหลวอะ ถ้าเหลือ1 นาทีผมต้องถอดกระเป๋านะทุกคนถ้ามันแบบมันไกลเกินอะ โหบอทแม่งเคลียร์โลกเลยตรงนี้กูรู้แล้วแม่งเกิดไหนกันไอ้เหี้ยเกิดตรงข้ามกูนี่แหละควยอะไรเนี่ย แม่มึงอะโอ้ยไม่ตายด้วย โอ้เอหนึ่งมึงก็กระสุนผีโอ้ย ปืนเหี้ยอะไรนี่ กูบ่นปืนหรือบ่นกระสุนดีนี่ เคลียร์กันดีๆดี ไม่เคลียร์กันอ่อนออกเลยเหรออู้มันเด้งด้วยนะตะกี้กูเห็นไอ้เหี้ย กระสุนเด้งเฉย อ๋อ1 นาทีถอดเป่าแค่นั้นแหละทุกคน แม่งต้องยิงแวะยิงบอทอะทุกคน แม่งขวางแบบเกะกะละเกะละกะเกิน แดทัน เก็บกันขอดูหน่อยมีอะไรเปล่า คุย มีขยะอ๋อเก็บไม่ทันไม่เป็นไร ออก200,000เกือบ300,000ดีได้ออกโหเกือบออกไม่ทันทุกคนบ่อนแม่งแบบ ไม่มีคนเคลียร์เลยเว้ยแสดงว่าไอ้คนฝั่งเรามันออกไม่ได้เลยอะ <laughs> ก็แน่ตี้เรายิงกันชิบหายหมดอะเพราะว่าตี้อื่นก็ไปโมเตลนั่นแหละ มาก็ลงอีกตาครับเอาแบบเบิ่มๆเลยนะ มาพ่อมันเกิดเหี้ยตรงนี้ โอ้ย
An ore convoy ran into some hostiles blocking the road.
โอ้ยผมไปเกิดตัว
Now the cargo is scattered all over. If you get your hands on a special key,
ฮะ เพื่อนถอยเห รออ๋อเรื่องของมึง
head out there and see what turns up.
ไปข้างหลังเราไปข้างหน้าดีกว่าทุกคน อนาคตที่สดใสรอเราอยู่ หรือเปล่าไอ้เหี้ยมันวิ่งสวนมากูแตกเลยนะ ว่างก็ นี่แน่ หน้าเบรกเอา โอ้โห อุ๊ย บอทอุ๊ยเหี้ยเดี๋ยว ไหน เฮ้ย ไหนวะ เฮ้ยมึง mark ดีๆมึง mark ไหนเนี่ย นู่นฮะ มันจะวิ่งมา ต้องชาร์จแล้วทุกคน ไปไหนละ หน้านี่หน้านี่หน้านี่ ตรงนี้มีศพด้วยอ๋อสมบัติ นี่วิ่งตามมาทันได้ไงก่อน ซูมไปนะเพื่อนซูมไปนะ กู reload กัน ไอ้นี่บอทนี่ ไอ้หน้าเนี่ยคน เกาะเฮียอะไรวะแม่งยิงแล้วเด้ง ไอสัตว์เอ้ยกูยิงไม่โดนไปเลยเพื่อนไปเลย เร็วเก็บมันเก็บมันเก็บมันแล้วช่วยกู เก็บมันแล้วช่วยกู มันไม่ตายเหรอ เก็บมันแล้วช่วยกู ช่วยกูก่อนเพื่อน ช่วยกูก่อน โอ้ยเฮียยิงแม่งเด้งเด้งเด้งเลยก่ออะไรวะ อะไรอะ ไม่รู้อะไร ขโมยอะไรวะ ชิปหาย ชิปหายแล้วทุกคน ชิปหายแล้ว ชิปหายแล้ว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  เฮ้ย เฮ้ยบอทจะพึ่งยิง กูเสียวอยู่ อะไรวะเนี่ย โอ้ยกูจะรั่ว ผ่าน ไอ้เฮียเอ้ย ไม่รู้มันรีโหลดนานหรืออะไรทุกคนผมไม่โดนยิง เดี๋ยววะ หิวหนักเลย มันอยู่ไหนวะทุกคน มันจะอยู่ตรงไหนได้วะ แต่นี่แน่ใส่กับเสียงก็แน่ละ ทีที่อะไรเพื่อน ของก็ยังไม่ได้เก็บเลย น่าออกนู่นน่ะออกสุดนู่นน่ะ อะไรเพื่อนมาเฮียอะไรอ๋อมาคน ชิบหายแล้ว ไอ้เฮียนึกว่าคนไอ้เฮียบอทเอ้ย มันจีมีจากไหนอีกอะ เพื่อนเราคงไม่ได้กวนตีนแบบกดรีตัวใช่ไหม เฮียกระสุนหมดชิบหายแล้วทุกคน กระสุนเท่าไหร่นี่ครึ่งหนึ่ง ใครอย่ากล้าไปเก็บวะกูถามจริง แต่เพื่อนก็ไม่โดนยิงใช่ไหมล่ะ ผมว่ามันต้องมีมุมที่แบบ ยิงได้กับยิงไม่ได้อะ อ๋อหิน ที่มันไม่ยิงเพื่อนเราเพราะหินปะโอ้ย กูจะเก็บ อยู่เฉยๆ โอ้ยเพื่อนปืนที่อะไรเนี่ยไอ้เหี้ยมันยิงกูได้ได้ไงวะ ไอ้สัตว์ ฮะ มุมไหนเนี่ย โอ้ โห โอ้โห เดี๋ยวนะแล้วคือผมวิ่งไปนู่น มันไม่ยิงว่ะ เนี่ยกูวิ่งไปฝั่งซ้ายมันอะอ๋อ เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเหี้ยกูจะบ้าตาย